วันนี้ครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยปิดสนามช้าง International Circuit ครับที่บุรีรัมย์เหตุผลอะไรที่ทำให้คุณควรซื้อ Plug-in Hybrid เหตุผลอะไรที่คุณควรซื้อดีเซล ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ไม่เคยรู้สึกป๋าขนาดนี้มาก่อนนะ วันนี้ครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยปิดสนามช้าง International Circuit ครับที่บุรีรัมย์ให้เรานะฮะขนรถมาทั้ง fleet เลย โดยรถที่ทางผู้บริหารของ Mercedes-Benz เลือกให้เคนในวันนี้ครับ คันแรกของเรา GLE 350de 4matic Exclusive ครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Plug-in Hybrid นะครับที่โดดเด่นเลยด้วยขุมกำลังที่ให้แรงบิดมากเหลือเกินครับ อีกคันหนึ่งครับ GLE 300d 4matic AMG Dynamic รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลล้วน แต่พละกำลังของเขาก็ไม่ได้ธรรมดา เพราะว่าให้แรงบิดมากถึง 500 นิวตันเมตร และเดี๋ยววันนี้ครับเราจะได้เอาทั้ง 2 คันนี้มาลองขับกันในสนามดูด้วยนะครับว่าในเรื่องของอัตราเร่ง0ถึง100นะครับความเร็วตีนต้นตีนปลายรวมถึงพละกำลังในการเร่งออกจากโค้งเนี่ยสนามช้างน่าจะให้คำตอบเราได้ในจุดนี้ครับ แต่ก่อนอื่นครับอยากจะพามาชมในส่วนของความแตกต่างระหว่างในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับที่เป็นดีเซล Plug-in Hybrid ครับถึงความแตกต่างในส่วนของ Body Styling นะครับผมภายนอกภายในออปชันที่มากกว่าน้อยกว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้คุณควรซื้อ Plug-in Hybrid เหตุผลอะไรที่คุณควรซื้อดีเซลรถรุ่นไหนตอบโจทย์กับใครแบบไหนนะครับแล้วก็ตัวไหนเนี่ยมีออปชันมากน้อยกว่ากันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในส่วนของ Body Styling ครับอาจจะดูเหมือนคล้ายกันระหว่าง 2 รุ่นนี้แต่จริงๆแล้วใน detail รายละเอียดเนี่ยต่างกันเลยนะครับถ้าเป็นคันนี้ Body Styling ของเขาจะเป็นแบบ Exclusive Style นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Diesel 300D Body Styling ของเขาจะมาในแบบ AMG นะครับทั้งภายนอกและภายใน ออปชันภายนอกต่าง ออปชันภายในเองก็ต่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้วงล้อจะเป็นวงล้อ 20 ครับก็จะไม่ได้ดูหวือหวาเหมือนกับตัว AMG นะครับยางติดรถครับ Michelin Latitude Sport 3 จะเห็นว่าในส่วนของชุดตกแต่งซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกด้านสีดำนะมีเพลท EQ Power ตรงนี้โคมไฟหน้าครับ Mercedes-Benz High Performance LED ซึ่งจะต่างกันกับในตัว 300D อย่างแน่นอนครับ Body Styling ก็จะเน้นที่ความภูมิฐานนะครับดูหรูหราดูเรียบๆนะครับในขณะที่ถ้าเป็น 300D นะครับโคมไฟหน้าของเขาตัวนี้จะเป็นโคมไฟหน้า Mercedes-Benz Multi Beam LED ซึ่งถ้าบวกลบตัวเลขง่ายๆนะโคม High Performance เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท แต่ถ้าเป็นโคม Multi Beam LED เนี่ย 500,000 บาทนะครับ Body Styling ครับอย่างที่บอกก็จะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับชิ้นโครเมียมลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็จะดูเท่มากกว่าเดิมและที่แก้มฝั่งนี้นะครับที่กันชนหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า มีคลีบในการรีดอากาศ แล้วก็มีช่องในการดักอากาศ ซึ่งตรงนี้จะช่วยกดหน้ารถในการใช้ความเร็วสูง ซึ่งกับรถยนต์เนี่ยแน่นอนว่าเห็นผลชัดเจนมากๆครับ วงล้อของเขาก็จะเป็นวงล้อแบบ AMG นะครับ ยางติดรถสปอร์ตกว่าเลยนะครับ Continental ตัวนี้จะเป็น Sport Contact 6 นะครับ นี่เป็นไง เท่กว่ากันเยอะ แล้วก็ที่ตัวกระจกมองข้างนะครับของตัว 300D เนี่ยจะมีการฝังกล้องไว้เนื่องจากในตัว 300D จะมีกล้องรอบคัน ถ้าสังเกตนะครับในส่วนของกระจกบานหน้าที่มีศูนย์รวมเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนของกระจกเนี่ยในตัว 300D เนี่ยจะมีตัวกล้องมีตัวเซ็นเซอร์ที่มากกว่านะครับเนื่องจากรถคันนี้จะมีออปชั่นความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการขับขี่ที่มากกว่า อย่างเช่น ตัวนี้จะมี Distronic Cruise Control นะครับดีไซน์ของด้านท้ายของรถเนี่ย ไม่ได้ดูแตกต่างกันมากนักนะครับอาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อย จะไม่เหมือนกับด้านหน้าที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆเลยครับส่วนภายในเนี่ยในเรื่องของที่นั่งโดยสารครับถังเก็บสัมภาระของเขาด้านหลังเนี่ยในตัวนี้จะมีการพับปรับแล้วก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระจะมีขนาด 630 ถึง 2,055 ลิตร เมื่อพับเบาะลง จะมีขนาดอยู่ที่ 490 ถึง 1,915 ลิตร เมื่อพับเบาะลง นั่นแสดงให้เห็นว่า 300D เนี่ยจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากกว่า เนื่องจากไม่ต้องเสียพื้นที่ด้านล่างนะครับ ไปเก็บในส่วนของแบตเตอรี่อื่นๆ ในระบบไฮบริด แล้วก็เบาะที่นั่งของ 300D จะเป็นแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง แน่นอนครับในส่วนของพวงมาลัยแล้วก็เบาะของเขานะครับทันทีที่เรากดปุ่มเนี่ยมันก็จะขยับเข้าในตำแหน่ง position ที่เราเลือกเอาไว้โดยตัวรถคันนี้จะสามารถปรับ memory นะครับจดจำ memory ของเบาะ 3 ตำแหน่งด้วยกันครับจะเห็นว่าชุดลำโพงของเขาจะไม่ใช่Burmester นะแล้วก็การตกแต่งก็จะแตกต่างไปกับตัว 300D ครับ trim ต่างๆ ชุดตกแต่งตรงนี้จะเห็นว่าเป็นลายไม้ที่เป็นเงาๆนะครับเหมือนเรซินแน่นอนว่าการตกแต่งในส่วนของตัว Ambient Light 64 สีเหมือนเดิมปรับได้ดั่งใจนะครับ การตกแต่งด้านบนแผงแดชบอร์ดคอนโซลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหนัง Artico ซึ่ง Artico เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่ามันคือหนังสัตว์ประเภทไหนกันวะ Artico ครับจริงๆก็คือหนังสังเคราะห์ครับเป็นไวนิลซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถหลายๆค่ายโดยเฉพาะ Mercedes เนี่ยจะสนับสนุนการใช้ Artico เพื่อที่ว่าลดการใช้หนังจากสัตว์นะครับเพราะว่าเทรนด์ของผู้ใช้รถเนี่ยหลายๆ คนเลือกที่จะใช้หนังที่เป็นหนังสังเคราะห์ไม่ใช่หนังที่มาจากสิ่งมีชีวิตจากสัตว์จริงๆนะครับพวงมาลัยการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับที่การควบคุมระบบการทำงานต่างๆของตัวรถ แน่นอนว่าในระบบของ MBUX เนี่ยหน้าจอเหมือนจะเป็นจอเดียวขนาดใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับคือ Digital Widescreen Cockpit นะฮะหน้าจอกลางของเขาครับ Touch Screen 12.3 นิ้ว พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง Hey Mercedes Apple CarPlay Android Auto นะครับควบคุมผ่าน Mercedes Me Connect การเชื่อมต่อ USB ต่างๆเนี่ยเป็น Type C ทั้งหมดในตัวรถคันนี้นะครับปั๊บ ก็ดูดีหรูหราในระดับหนึ่งนะ แต่ก็แน่นอนว่า 300D เนี่ยมันก็จะมีความหรูหราความโดดเด่นที่มากกว่า แล้วก็แค่นี้ครับจะเห็นเลยว่าไม่มีในส่วนของ Sunroof ครับ การตกแต่งภายในครับ มองไวๆเหมือนจะไม่ต่างกันใช่ไหมแต่คุณดูลวดลายของเบาะซะก่อนนะครับ ความดูพรีเมียมดูหรูหราสปอร์ตมากขึ้นในตัว 300D นะครับ แล้วก็trim การตกแต่งครับ ลายไม้ที่เหมือนเคลือบเรซินขึ้นรูปอะไรต่างๆ ในตัว 300DE เนี่ยพอเป็นตัวนี้ครับ สัมผัสเนี่ย นี่คือไม้เลย นะครับคุณผู้ชมนี่คือไม้เลย ต้องใช้การดูแลพอสมควรเลยนะครับ หน้าจอครับระบบ Infotainment เรือนไมล์ของเขาเหมือนกัน MBUX นะครับ จอนี้ 12.3 นิ้ว จอนี้ 12.3 นิ้ว แต่ว่าพวงมาลัยครับ ในการตกแต่งการควบคุมตรงนี้จะต่างกันออกไป ตัวนี้จะดูสปอร์ตมากกว่านะครับ เพราะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะเลย จับก็จะให้ผิวสัมผัสที่ดีกว่า แต่พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนัง Nappa เหมือนกัน การตกแต่งพวกนี้ Artico เหมือนกันนะครับ แล้วเบาะแถว 2 ของเขาเนี่ยที่นั่งได้ 3 ที่นั่งเนี่ยก็จะปรับเลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็นี่เลยครับ ในรุ่นนี้นะครับ 300D ที่แพงกว่า 500,000 บาท ได้ Sunroof ที่ยาว จนแทบจะถึงพื้นที่แถว 3 เลยครับ ระบบปรับอากาศในทั้ง 2 รุ่นจะต่างกันตรงที่ถ้าเป็นตัว Plug-in Hybrid จะเป็น 2 โซน แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ Mercedes-Benz GLE 300D 5,199,000 บาท แอร์จะเป็น Thermal 4 โซน เจ๋งเลยใช่ไหม สุดยอด มาดูขุมกำลังครับในรุ่นที่แพงที่สุดก่อน GLE 300D ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รหัสเครื่องยนต์ของเขาคือ OM 654 4 สูบนะครับ 2.0 ลิตร ตัวนี้เนี่ยจะมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าที่ 4,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 จนถึง 2,400 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4matic ส่วนรุ่นนี้ครับ เครื่องยนต์ดีเซลรหัสเดียวกันเลย OM 654 นะครับ 4 สูบ 16 วาล์วดีเซล ตัวนี้เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะมีพละกำลังอยู่ที่ 194 แรงม้าที่ 3,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที แต่ว่าเหมือนน้อยกว่านะ อย่าลืมว่าเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่ให้พละกำลังอีก 136 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าเขาเนี่ย 440 นิวตันเมตรครับ เมื่อนับเลขรวมกันแล้ว พละกำลังสูงสุดของ 300DE จะอยู่ที่ 320 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4matic แล้วก็ในแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใหญ่มากนะ 31.2 กิโลวัตต์อาวครับ เคลมว่าขับขี่ได้ความเร็วสูงสุดเนี่ย 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้งานได้เป็นระยะทางเคลมนะคือ 100 กิโลเมตร แต่ถ้าขับต่างจังหวัดไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็เกิน 100 กิโลเมตรครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ถึง 30 กว่ากิโลวัตต์อาวใน ใน GLE ตัวนี้นะครับ 300D เครื่องยนต์ดีเซลล้วนตัวนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่ GLE ส่วนใหญ่หรอกนะที่จะได้อยู่ในสนามช้างแบบนี้นะครับเรามาที่โค้ง4กันครับ โอ้โห ในด้านของอัตราเร่งนะครับ0 ถึง 100 ของ GLE 300D คันนี้จะอยู่ที่ราวๆ 9 วินาทีหน่อยๆนะครับที่ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย240 กว่าแรงม้าต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยอัตราเร่งของเขาไม่ได้หวือหวามากนักนะครับในการที่ขับในสนามแบบนี้หรือว่ากดจนจมนะแต่0 ถึง 109 วิเนี่ยก็ต้องถือว่าน่าประทับใจอยู่เลยเดียวเพราะว่าแรงบิดของเขาก็ไม่ได้ธรรมดาแต่พอมาอยู่ในสนามแบบนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้ 300D เนี่ยโอ้โห จะประคุณลุนช่อง ช่วงล่างถือว่า ตอบรับการขับขี่ในเลเวลที่แบบโหดๆหน่อยเงี้ย โค้ง 12 เบรกหนักๆและหักเข้าไปเลยอย่างเงี้ย ช่วงล่างของ Mercedes-Benz GLE 300D เนี่ยถือว่าโอ้โหยัง ยอดเยี่ยมอยู่เลยนะ ทางตรงอาจจะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับไม่ได้เหมือนพวกรถซีดานรถ ที่พุ่งแรงๆแต่ว่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่ สุดเนี่ยป้ายประมาณ 100นะครับประมาณ150เนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ160 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย170นะครับผมเบรกที่โค้ง3แล้วก็เข้าแบบโค้งยูเทิร์นหนักๆ ในจังหวะที่คุณซื้อ GLE ไปแล้วอยากบวกๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าโอ้ใช้ได้นะครับแม้อัตราเร่งเนี่ยจะทำให้ผมช่วงทางตรงเนี่ย นั่งคุยกับคุณได้สบายๆเลยเหยียบแล้วมันแบบ ไม่ได้หลังติดเบาะนะครับแต่ว่าโอ้โหเนี่ย ขับสนุกใช้ได้เลยถ้าในจังหวะ ที่ คุณต้องการความเร็ว แล้วก็ในเรื่องของ comfort เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ในสนามช้างแบบนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง comfort ได้ดีแค่ไหนนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างของเขาเนี่ย นอกจากจะบวกได้ประมาณนึงบวกในระดับที่แบบเกินคาดแล้วเนี่ยมันก็ยังคงความนุ่มนวลอยู่นะ <laughs> มันก็ยังแบบเฮ้ย มันก็ยังนั่งสบายอยู่ได้ด้วยนะ0 ถึง 100นะครับอันนี้จะเป็นโหมดสปอร์ต 3 2 1 300D นะครับ0 ถึง 100นะครับโหมด Dynamic โหมดสปอร์ตเหมือนเดิมใน 300D 3 2 1 เนี่ยเราไปดูดีกว่าว่าพอเป็นตัว Plug-in Hybrid เนี่ย อัตราเร่งจะมันขึ้นกว่านี้ไหมเพราะว่าแรงม้าแรงบิดของเขาพอรวมกันแล้วเนี่ยเยอะกว่าในตัว 300D ครับ เมื่อกี้ครับเรา 300D ใช่ไหม245 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับแรงม้าเนี่ย320 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตรบอกเลยว่า0ถึง100เนี่ยคือต่างกัน 2 วิเลยนะ แล้วก็ความรู้สึกของการ ดึงเนี่ยแรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ยคือโอ้โห คนละเรื่อง เท่าในเรื่องของความกระฉับกระเฉงคล่องตัวการขับสนุกเนี่ย ขับมันจริงครับเพราะว่าแรงบิดของเขาเยอะมากเนี่ยเหยียบโอ้โหมาแบบทันใจแล้วผมมีความรู้สึกว่าในด้านของ ช่วงล่างจะไม่ได้ รู้สึกถึงอาการยุบที่เยอะกว่านะครับ คือมันก็ยังเป็นอาการของรถ SUV อ่ะคือมันก็ยังขับในสนามแบบนี้ยังไงมันมีการโคลงเคลงอยู่แล้วนะครับยังไงถ้ามีคนนั่งด้านหลังเนี่ย แย่อยู่แล้วแต่ว่า คุณหมายถึงคนนั่งด้านหลังนะแย่อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้รู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างในการเข้าโค้งการอะไรผม รู้สึกว่าตัวนี้ดีกว่าอาจจะด้วยเรื่องของ ช่วงล่างของเขานะครับแล้วก็การแบกน้ำหนักที่ตัวนี้น้ำหนักแบกเยอะกว่าแต่โอ้โหบอกเลยว่าอัตราเร่งเนี่ย ไม่ได้แผ่วออกจาก0ถึง100เนี่ยมีติดเบาะนะครับมีติดเบาะ มาดูซิว่าสุดทางตรงนี้ ความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้ายังจำกันได้คือ 300DE เนี่ย สุดทางตรงนี้จะอยู่ประมาณ106 107นะครับ แต่แน่นอนแหละผมมีความรู้สึกว่าในเรื่องของ feeling อ่ะของการเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนอ่ะ มันรู้สึกแบบหนักแน่นกว่า ที่150ที่100ครับพอกันเลย ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ160นะครับ165 170ได้ในเรื่องของอัตราเร่งแรงบิดที่ดีกว่าในการออกตัวนะแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเรื่องการขับเนี่ย อัตราเร่งอะไรแล้วเนี่ยผมว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะแล้วก็จริงๆผมชอบ feeling ของเครื่องยนต์ดีเซลล้วนมากกว่าเหมือนกันนะ ซึ่งทำให้รู้เลยครับว่าการที่เหมือนผู้บริหารเบนซ์เอาผมมาแกล้งกับ GLE ในสนามช้างเนี่ยได้รีดถึงสมรรถนะของรถ SUV ของเขาออกมาจนแบบ สุดเลยนะมันคือ รถ SUV ที่ พร้อมบวกได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัวช่วงล่างเองเนี่ยที่พร้อมบวกได้เสมอ ผมความรู้สึกว่าด้วยสมรรถนะของเขาในสนามแบบนี้ไม่ได้ต่างกันแต่ว่า GE จะได้เปรียบในเรื่องของ แรงบิดต้นที่แบบ700 นิวตันเมตรแล้วก็เป็นไฟฟ้าเนี่ยมันมาแรงกว่านะครับรวมถึง0ถึง100ที่มีระยะสั้นกว่าแต่พอลองขับดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าพอลอยลำไปแล้วไอเนี่ย รู้สึกว่าดีกว่าไม่ได้มาก GLE 350de ครับสปอร์ตเลย0ถึง100 3 2 1เชี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้0 ถึง 100อีกทีครับ 3 2 1โอ้100แล้ว โอ้โห คุณผู้ชม หลังจากที่ได้ลองทั้ง GLE 300D และ GLE 300DE ในสนามแล้วนะครับ ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลและรุ่นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าอัตราเร่ง0ถึง100ของเขาเนี่ยอาจจะดูไม่ต่างกันมากนะครับ ห่างกันราวๆ 2 วินาที แต่ในส่วนที่สัมผัสได้เลยคือ การออกตัวนะครับ แรงกระชากของในรุ่น 350DE เนี่ย จะรู้สึกว่ามีแรงกระชากที่มากกว่ามี feeling แบบหลังติดเบาะมาเลยนะ ทำให้ความเร็วอัตราเร่ง0ถึง100ในรุ่น 350DE Plug-in Hybrid เนี่ย สามารถทำได้ดีมากกว่าถึง 2 วินาทีครับ แต่ในเรื่องของความเร็วปลาย การออกตัวจากโค้ง 1 ไปถึงโค้ง 3 เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าในจุดเดียวกันความเร็วสูงสุดของตัวรถนะขณะนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ความเร็วเท่ากันเลยครับ ฉะนั้นในเรื่องของความเร็วปลายของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยในสนามช้างที่เป็นระยะทางไม่ไกลมากเนี่ยก็จะไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ความเร็วในการออกโค้งเนี่ยแน่นอนว่ารถที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะให้ความรู้สึกในการออกโค้งที่กระฉับกระเฉงมากกว่าครับ แต่อย่าลืมว่า 300D ก็มีจุดเด่นของการเป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนนั่นคือ feeling ของการทำงานของเครื่องยนต์ที่จะให้ความรู้สึกว่ามันดูมีพละกำลังมากกว่า มันดูคำรามดูพุ่งทะยานมากกว่า และในด้านช่วงล่างครับ ผมแอบรู้สึกว่าในโค้งเดียวกัน 350DE เนี่ยจะทำได้ดีกว่า อาจจะด้วยการเซ็ตช่วงล่างนะครับ เพื่อมาแบกรับน้ำหนักของชุดขับเคลื่อนไฮบริดทำให้ 350DE นั้นมีความมั่นใจในการเข้าโค้งที่มากกว่าตัว 300D อยู่นิดนึงครับ ต้องบอกว่าในทิศทางของโลกยานยนต์ครับรวมถึง Mercedes-Benz เองเนี่ยในอนาคตนะครับจะต้องปรับเปลี่ยนไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดซึ่งทาง Mercedes-Benz เขาก็มีแผนของเขาแล้วนะว่า ปีเท่าไหร่เขาจะทั้ง fleet เป็นรถยนต์ไฟฟ้าหมดแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังค่อยๆเปลี่ยนนะครับสู่การเป็นรถยนต์ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าด้วยการนำเสนอในรุ่น Plug-in Hybrid เข้ามา จะเห็นว่าแบตเตอรี่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มี range ใช้งานที่มากขึ้นเรื่อยๆ ให้คนค่อยๆ transition จากเครื่องยนต์สันดาปล้วนสู่เครื่องยนต์ไฮบริดและ Plug-in Hybrid ก่อนจะขยับไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า ฉะนั้นนี่คือ รถที่เป็นปัจจุบันและอนาคตนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ออปชันที่สูงที่สุด Body Styling ที่เท่ที่สุด ก็ต้องเป็น 300D ครับ เพราะ Body Styling ของเขาครับจะเป็น AMG Styling ล้อ AMG นะครับ ชุดแต่งภายในแน่นอนว่ามันก็ดูหรูหรากว่านะครับ โคมไฟหน้าก็แน่นอนว่าเทคโนโลยีที่ดีกว่าตัว High Performance เพราะเป็น Mercedes-Benz Multi Beam LED ครับ แต่แน่นอนแหละมันไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมที่จะก้าวไปสู่โลก Plug-in Hybrid บางคนไม่สะดวกที่จะชาร์จ บางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เดินทางต่างจังหวัดเป็นหลัก การใช้งานเครื่องยนต์ดีเซล ระยะยาวก็ประหยัดมีกำลังที่ดีนะครับ ฉะนั้น Mercedes-Benz ยังคง มีตัวเลือกทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินอย่างใน E-Class ก็ยังมีอยู่ที่ไม่ใช่ Plug-in Hybrid อย่าง GLE เองก็มีตัวเลือกดีเซลมาอยู่สำหรับคนที่ไม่ได้อยากชาร์จ ไม่ได้อยากวุ่นวายกับการเทคโนโลยีไฮบริดณตอนนี้ ยังไม่ได้อยากแบบฉันไม่ได้ต้องการเป็น electricity ขนาดนั้น ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าราคาที่ต่างกัน 500,000 บาทนะครับ DE เองก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะทาง Mercedes-Benz เขาทำราคาในรุ่นของ Plug-in Hybrid ออกมาได้แบบดี น่าใช้มาก แล้วก็ในส่วนของออปชันเนี่ย เมื่อกี้ไล่เรียงเกือบทั้งหมดเลยนะ มันจะมีรายละเอียดอีกเล็กน้อยที่เราไม่ได้พาเจาะ detail นะครับ เพราะว่าเราจะพามาดูกันเฉยๆว่าความแตกต่างในส่วนสำคัญสำคัญมีอะไรบ้าง ซึ่งการขับในสนามเนี่ยแน่นอนแหละ ผมที่ชอบขับเดินทางใช้งานระยะยาวๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ลองรถ แบบว่าเฮ้ยใช้งานสบายๆดูซิเดินทางจริงๆเป็นยังไง แต่ในสนามเราจะได้รู้ถึงอัตราเร่งนะครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยว่าทั้งสองคันแตกต่างกันยังไง ก็ตามที่คุณผู้ชมได้ชมแล้วเลย ราคาจำหน่ายครับสำหรับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนไปสู่โลกยานยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid วิ่งไฟฟ้าได้ 100 กิโลเมตรบวก ต้องเสียบปลั๊กชาร์จใช้งานในเมือง ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยอย่าง GLE คันนี้ครับ 4,699,000 บาทสำหรับคนที่อยากได้ High Trim ตัวท็อปสุดนี่เลยครับ GLE 300D ครับ 5,199,000 บาท และวันนี้ครับเรายังมีรถอีกหลายรุ่น วันนี้เราอยู่ที่สนามช้างทั้งวันครับ เรายังมีคลิปอื่นๆออกมาอีกจากทั้งเคนเองครับ ที่ Gear Up นะครับ จะมีที่ Auto Station แล้วก็โคกี้พีด้วย ผมบอกเลยว่า Station เนี่ยเขาได้ S Class เขาเอา S Class มาขับในสนามแบบนี้นะ ส่วนถ้าใครอยากสนุกครับโคกี้พีจะพาคุณไป POV กับ E-Class ทั้ง fleet เลยเดี๋ยวเราไปชมกันที่ช่องของเพื่อนๆกันได้นะครับ วันนี้เคนต้องขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ